ครับวันนี้น้ำก็เต็มท้องนาแล้วนะครับ หลังจากที่ฝนตกมา หนักๆติดต่อกันสามวัน น้ำก็ได้ระดับอยู่ในเกณฑ์พอดีแล้ว ตอนนี้ก็รอแค่ข้าวเจริญเติบโต รอแค่เอาปุ๋ยมาใส่ รอรอจังหวะนิดนึงนะครับให้ข้าวได้ ต้นแข็งแรง ครับประมาณสัก ปลายปลายมิถุนายนนะครับ ก็จะใส่ปุ๋ยรอบแรก ครับผม ข้าวก็ เป็นที่พอใจนะครับ อาจจะห่างๆหน่อย เดี๋ยวเขาก็ ก็จะแตกกอ พอดี อยู่ในอยู่อยู่ในเกณฑ์พอดี ไม่ถี่เกินไป ถ้าถี่เกินไปนี่ เขาจะรวงเล็ก เหมือนกับเราตกกล้านะครับ แต่ถ้า ประมาณนี้นี่ผมคิดว่าเหมือนกับเรา ปักดำใช้วิธีการปักดำระยะห่างพอดีข้าวก็จะแตกกอสวยงามนะครับ สำหรับปีนี้ฝนดีนะครับ ฟ้าฝนดี ถ้าฝนทิ้งช่วงก็ไม่แห้งนะครับ เพราะว่า นาผมลึกแล้วก็ จะมีบ่อบาดาลสำรองอยู่ตัวนั้น แล้วก็ติดเครื่องสูบ สูบน้ำบาดาลใส่ น้ำก็จะไม่แห้ง ตอนนี้ก็คิดว่าผ่านแล้วนะครับ ไม่น้ำไม่มี ไม่มีขาดช่วง จะมีน้ำตลอดปี เป็นข้อดีของการทำ ไร่นาสวนผสมทำคันนาให้ใหญ่ จะสามารถเก็บเก็บ เก็บน้ำได้นาน เก็บน้ำได้จนหมดฤดูนะครับ นี่คือข้อดีของ ไร่นาสวนผสมของการทำคันนาใหญ่ น้ำไม่ไปไหนนะครับ น้ำก็จะอยู่นี่แหละ ตรงนี้ก็ ขึ้นช้านิดนึง แต่ถ้าฝนมาหนักกว่านี้ ข้าวตรงนี้ก็น่าจะไม่ผ่าน ก็ใช้วิธีการสูบออกนะครับ ใช้วิธีการใช้เครื่องสูบออก สูบไปที่นาเพื่อนบ้านข้างๆ ถ้าถ้าน้ำเกินระดับ ตอนนี้ก็ สบายใจนะครับ ไม่ห่วงแล้วว่า น้ำจะ น้ำจะแห้งหรือฝนจะทิ้งช่วง ไม่สนใจแล้วนะผ่านแล้ว ตรงนี้ไม่เคยขาดน้ำสักทีนะครับ นาผืนนี้ เพราะว่า หนึ่งนาลึกสองคันนาใหญ่ ไม่มีรั่ว น้ำไม่รั่วนะครับ